สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านและการเขียนทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำข้อแรกกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับในข้อนี้นะคะ เราจะเขียนเศษส่วนนะคะ เราจะเปลี่ยนเศษส่วนนะคะ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ แล้วก็การอ่านทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูหลักการด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนนะคะเขาบอกว่าเศษส่วนที่มีส่วนเป็นสิบสามารถเขียนในรูปทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่ง แปลว่าหลังจุดเนี่ยจะต้องมีหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเศษส่วนที่มีส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้สองตำแหน่ง แปลว่าหลังจุดจะมีเลขอยู่สองตัวนะคะ ต่อไปนะคะเศษส่วนที่มีส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้สามตำแหน่งนะคะ แปลว่าหลังจุดเนี่ยจะมีเลขอยู่แค่สามตัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนแรกนะคะ เราจะเห็นว่าเป็นอ่านว่าเศษสี่ส่วนสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเลขสี่รอไว้เลยค่ะ ส่วนสิบอ่า เรามาดูด้านบนนะคะ เขาบอกว่าถ้าส่วนสิบเนี่ยจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเรานับเดินหน้าไปเลยค่ะ สี่หลังจุดจะต้องมีหนึ่งตัว แปลว่าจุดจะต้องอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าจุดก็เป็นเลขศูนย์นะคะ อ่า จำนวนนี้นะคะ ทศนิยมจำนวนนี้เราจะอ่านว่า ศูนย์ จุด สี่ นะคะ อ่า ตัวต่อไปค่ะ ส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะคะ อ่า ส่วนเป็นหนึ่งร้อย เขาบอกว่าถ้ามีส่วนเป็นหนึ่งร้อยเนี่ย จะเขียนในรูปทศนิยมได้สองตำแหน่ง แปลว่าหลังจุดจะต้องมีเลขอยู่สองตัว ข้างบนคือเลขแปด เราใส่แปดรอไว้เลยค่ะ หลังจุดต้องมีเลขสองตัวนะ เพราะฉะนั้นเรายังเติมจุดไม่ได้ เราต้องเติมเลขศูนย์ก่อน โอเค เราเติมจุด และหลังจุดจะมีเลขสองตัวตามเงื่อนไขเลย แล้วข้างหน้าก็เติมเลขศูนย์ ทศนิยมจำนวนนี้เราจะอ่านว่า ศูนย์ จุด หลังจุดเราอ่านเรียงตัวนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ แปด อันนี้คือคำอ่านทศนิยมนะคะ ต่อไปค่ะ เศษส่วนนะคะเป็น สามสิบสามส่วนสิบ ถ้าส่วนสิบจะเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่งนะคะ หนึ่งตำแหน่งแปลว่าหลังจุดเนี่ยต้องมีตัวเลขอยู่แค่หนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียน สามสิบสอง รอไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจุดต้องมีเลขหนึ่งตัว แปลว่าเราต้องใส่จุดตรงข้างหน้าเลขสอง ก็จะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วนะคะ เราจะเห็นว่า สามสิบสอง ส่วนสิบเนี่ย ก็คือ สา จุดสอง คำอ่านค่ะ อ่านว่า สาม จุด สอง นะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนต่อไปนะคะ สี่ร้อยห้าสิบหก ส่วน หนึ่งร้อย ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าส่วน หนึ่งร้อย เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ สอง ตำแหน่ง นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจุดจะต้องมีตัวเลขอยู่เพียง สอง ตัวเท่านั้นนะคะ เราเขียนไว้เลยค่ะ เลขด้านบนคือ สี่ร้อยห้าสิบหก เราเขียนรอไว้ก่อนเลยค่ะ ส่วน หนึ่งร้อย เป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง ทศนิยม สอง ตำแหน่ง แปลว่าหลังจุดต้องมีเลขอยู่แค่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นจุดจะต้องอยู่ที่เลข สี่ กับเลข ห้า อยู่ระหว่างเลข สี่ กับเลข ห้า นะคะ อ่านว่าหน้าจุดเราอ่านเหมือนตัวเลขจำนวนนับเลยนะคะ ก็คือ สี่ จุด ห้า หก แบบนี้นะคะ จำนวนต่อไปค่ะ ส่วน หนึ่งพัน เศษ เก้า ส่วน หนึ่งพัน ถ้าส่วนเป็น หนึ่งพัน นะคะ เราจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ สาม ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนเลข เก้า รอไว้เลยค่ะ จะทำยังไงให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนะคะ หลังจุดจะต้องมีเลขอยู่ สาม ตัวนะคะ เพราะฉะนั้น เรายังเติมจุดไม่ได้ เราก็ต้องเติมศูนย์ ถ้าเราเติมจุดตอนนี้หลังจุดจะมีเลข สอง ตัว ยังไม่เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ก็ยังเติมไม่ได้ก็ต้องเติมเลข ศูนย์ เติมจุด หลังจุดมีเลข สาม ตัวแล้ว เพราะฉะนั้น เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งแล้ว แบบนี้นะคะ คำอ่านนะคะ เราจะอ่านว่า ศูนย์ จุด หลังจุดเราจะอ่านเรียงตัวเลยค่ะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เศษ เก้าร้อยสิบแปด ส่วน หนึ่งพัน ส่วนเป็น หนึ่งพัน ถ้าส่วนเป็น หนึ่งพัน สามารถเขียนในรูปทศนิยมได้ สาม ตำแหน่ง แปลว่าหลังจุดจะต้องมีตัวเลขอยู่ สาม ตัวนะคะ เราเขียน เก้าร้อยสิบแปด รอไว้ก่อนเลย หลังจุดจะต้องมีเลข สาม ตัว เพราะฉะนั้นจุดต้องไปอยู่หน้าเลข เก้า แล้วหลังจุดก็จะมีเลข สาม ตัว จะเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง หน้าจุดก็เติมเลข ศูนย์ จำนวนนี้อ่านว่า ศูนย์ จุด เก้า หนึ่ง แปด อ่านแบบนี้นะคะ